ชมข่าวในพระราชสำนักนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 17:35 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์นายกสภาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และองค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์พร้อมด้วยผู้บริหารราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาแพทยศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์พร้อมฉลองพระองค์ครุยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อประโยชน์สุขของราษฎรมาโดยตลอดตั้งแต่ครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารมาจนถึงปัจจุบันโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการแพทย์และการสาธารณสุขอันเป็นรากฐานสำคัญของประเทศ พระวิสัยทัศน์ที่ทรงตั้งมั่นที่จะทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชกรณียกิจด้านการแพทย์และการสาธารณสุขของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเสริมสร้างและสนับสนุนความยั่งยืนอย่างต่อเนื่องของระบบการแพทย์และการสาธารณสุขไทยทรงรับเป็นองค์อุปถัมภ์และองค์ประธานหน่วยงานและมูลนิธิต่างๆเพื่อขับเคลื่อนภารกิจด้านการแพทย์และการสาธารณสุขของไทยให้สำเร็จตามพระราชปณิธานทั้งยังพระราชทานพระบรมราโชบายและพระราชทรัพย์ในการพระราชทานความช่วยเหลือแก่ประชาชนในทุกมิติเพื่อแก้ไขปัญหาวิกฤตการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 ที่แพร่กระจายไปทั่วโลกส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของประชาชนไทยทุกระดับ จากพระราชกรณียกิจด้านการแพทย์และการสาธารณสุขอันมีคุณประโยชน์ต่อประเทศสภาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จึงมีมติขอพระราชทานทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาแพทยศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เวลา 17:46 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายสรจักรเกษมสุวรรณอุปนายกสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานและคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาวิศวกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาวิศวกรรมเครื่องกลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาเทคโนโลยีสิ่งทอและการออกแบบแฟชั่นแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงตั้งมั่นในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อการพัฒนาประเทศทรงมีพระปรีชาญาณยิ่งในศาสตร์ด้านวิศวกรรมศาสตร์และด้านการเกษตรผ่านโครงการตามพระราชดำริต่างๆในช่วงของการแพร่ระบาดโรคโควิด -19 ทรงมีพระราชดำริในการพัฒนาเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ซึ่งเป็นนวัตกรรมทางวิศวกรรมเวชศาสตร์รวมถึงพระราชทานรถตรวจโรคติดเชื้อชีวนิรภัยรถวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์แก่บุคลากรทางการแพทย์และโรงพยาบาลทั่วประเทศ ทั้งยังทรงสนพระราชหฤทัยศึกษาศาสตร์ด้านการควบคุมยานยนต์การควบคุมการบินและอากาศยานซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของวิศวกรรมเครื่องกล ทรงเข้ารับการศึกษาหลักสูตรการฝึกบินอากาศยานประเภทต่างๆทรงนำความรู้และพระประสบการณ์ด้านการบินมาก่อให้เกิดประโยชน์แก่กองทัพอากาศและประเทศชาติทรงปฏิบัติหน้าที่นักบินในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงมีพระราชหฤทัยมุ่งมั่นที่จะสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยเฉพาะการพัฒนาผ้าไหมไทยและผ้าพื้นเมืองของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ โดยเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์ด้านหัตถกรรมในภูมิภาคต่างๆและพระราชทานพระราชดำริเพื่อให้การสามารถผลิตพัฒนาและจำหน่ายได้อย่างแพร่หลายทรงเป็นแบบอย่างในการฉลองพระองค์ด้วยผ้าไหมและผ้าพื้นเมืองที่สื่อความหมายถึงแหล่งผลิตและสถานที่ที่เสด็จพระราชดำเนิน ทรงสนับสนุนการทอและการพัฒนาผ้าไหมไทยและผ้าพื้นเมืองให้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทรงมีพระราชดำริให้จัดถุงพระราชทานและทรงออกแบบเข็มกลัดพระราชทานกำลังใจทรงเย็บหน้ากากผ้าสำหรับเป็นตัวอย่างทั้งยังทรงถวายหน้ากากผ้าฝีพระหัตถ์แด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกและพระราชทานแก่พระบรมวงศ์และประชาชน เวลา 17:54 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏที่ชนะเลิศการแข่งขันการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศประจำปีการศึกษา 2559 ถึง 2560 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานถ้วยรางวัลซึ่งประกอบด้วยรางวัลที่ 1 รางวัลที่ 2 รางวัลชมเชยและรางวัลอ่านดีรวม 4 ภาค โดยรางวัลที่ 1 ในกลุ่มภาคกลางได้แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา กลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษกลุ่มภาคเหนือได้แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางและกลุ่มภาคใต้ได้แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ในโอกาสนี้นายสว่างผู้พัฒน์วิบูลย์ประธานคณะกรรมการดำเนินงานในงานพิธีพระราชทานปริญญาบัตรมหาวิทยาลัยราชภัฏพร้อมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏและอธิการบดีมหาวิทยาลัยสวนดุสิตร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความยินดีไปยังนายจูแซรามุสออตาในโอกาสสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเตสมัยที่2ในวันที่ 19 พฤษภาคม 2565 ความว่า พระท่านนายจูแซรามุสออตาประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเตกรุงดิลีในโอกาสที่ท่านเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเตเป็นสมัยที่2ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีประสบแต่ความสำเร็จและความสุขสวัสดีทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวติมอร์เลสเตมีความผาสุกร่มเย็นความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรืองสืบไป ข้าพเจ้าเชื่อโดยปราศจากข้อสงสัยว่าการที่ท่านได้รับมอบหมายหน้าที่และความไว้วางใจอย่างท่วมท้นจากประชาชนจะเป็นพลังและแรงขับเคลื่อนที่สำคัญในการดำเนินงานและแผนงานในอนาคตเพื่อรับมือกับความท้าทายที่จำเป็นเร่งด่วนทั้งหลายโดยเฉพาะสถานการณ์โรคระบาดและภาวะเศรษฐกิจตกต่ำที่เกิดขึ้น ส่วนความสัมพันธ์ทวิภาคีนั้นด้วยการสนับสนุนของท่านและความมุ่งมั่นตั้งใจร่วมกันประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเตจะร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดยิ่งขึ้นเพื่อสร้างโอกาสใหม่ๆในการขยายความสัมพันธ์ฉันมิตรและสร้างเสริมความเป็นหุ้นส่วนในกิจการด้านต่างๆระหว่างประเทศทั้งสองให้กระชับแน่นแฟ้นต่อไปในภายภาคหน้า พระประมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประจำปีการศึกษา 2563 เป็นวันแรก วันนี้เวลา 9 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประจำปีการศึกษา 2563 เป็นวันแรก การนี้สภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาโภชนาการและการกำหนดอาหารแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วยทรงมีพระอัจฉริยภาพในศาสตร์และศิลป์หลายสาขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านโภชนาการทรงประยุกต์ความรู้ด้านโภชนาการและบูรณาการกับศาสตร์อื่นๆในลักษณะสหสาขาวิชาทั้งด้านการเกษตรการสาธารณสุขการศึกษาสิ่งแวดล้อมสังคมภูมิศาสตร์เศรษฐศาสตร์เพื่อการพัฒนาโภชนาการและคุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกช่วงวัยทำให้ประชาชนมีความมั่นคงทางอาหารและโภชนาการอย่างยั่งยืน และถวายปริญญาครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกด้วยทรงมีพระพิริยะอุตสาหะทรงศึกษาสำเร็จปริญญาศาสนศาสตร์บัณฑิตจากมหามกุฏราชวิทยาลัยและปริญญาโททางประวัติศาสตร์และโบราณคดีประเทศอินเดียและทรงนำมายังประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาและการศึกษาของชาติทรงเป็นอาจารย์ประจำในสภาการศึกษามหามกุฏราชวิทยาลัยทรงสอนธรรมคดีทั้งในโรงเรียนและสำนักวัดราชบพิตรทรงนิพนธ์บทความพระคติธรรมพระธรรมเทศนารวมทั้งพระโอวาทแก่พุทธศาสนิกชนอยู่เป็นเนืองนิด จากนั้นพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิพระราชทานกิตติบัตรแก่ผู้ได้รับการแต่งตั้งเป็นศาสตราจารย์กิตติคุณและนักวิจัยดีเด่นกองทุนวิจัยรัชดาภิเษกสมโภชประจำปีการศึกษา 2564 พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจำนวน 4,352 คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่าโลกปัจจุบันมีเรื่องพูดกันอยู่เป็นเรื่องหนึ่งคือเรื่องความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงพื้นฐานเช่นความมั่นคงทางอาหารอันจำเป็นแก่การดำรงชีวิตไปจนถึงความมั่นคงทางเศรษฐกิจการเมืองการทหารบ้านเมืองใดมีความมั่นคงด้านต่างๆที่ดีจะสามารถพัฒนาเจริญก้าวหน้ามั่นคงประชาชนอยู่เป็นสุขได้เมื่อไตร่ตรองให้ลึกลงไปความมั่นคงไม่ว่าด้านใดๆย่อมต้องอาศัยวิชาความรู้เป็นพื้นฐานจึงจะเกิดมีขึ้นได้ดังนั้นการศึกษาจึงเป็นปัจจัยสำคัญอาจกล่าวได้ว่าเป็นหลักหรือเป็นฐานของความมั่นคงทุกด้าน บัณฑิตทั้งหลายผู้สำเร็จการศึกษาวิชาการด้านต่างๆในวันนี้ย่อมได้รับการศึกษาตั้งแต่ชั้นต้นจนถึงชั้นสูงสุดได้ร่ำเรียนวิชาความรู้ได้ฝึกฝนให้ชำนาญครูบาอาจารย์ได้ตรวจสอบและอบรมให้ใช้ความรู้ในทางที่ถูกที่ควร การทั้งปวงนี้คือการสร้างความมั่นคงทางปัญญาความรู้อันถือว่าเป็นแหล่งกำเนิดและเป็นกำลังของความมั่นคงด้านอื่นทั้งหมด บัณฑิตทั้งหลายจึงมีหน้าที่อันสำคัญคือการสร้างความมั่นคงทางปัญญาความรู้ให้บ้านเมืองนับเป็นภาระที่หนักและจำเป็นยิ่งสำหรับประเทศชาติ หากบัณฑิตทั้งหลายสำนึกทราบตระหนักว่ามีหน้าที่สำคัญนี้บ้านเมืองก็จะได้มีความมั่นคงด้านต่างๆที่มีรากฐานมีกำลังที่จะพัฒนาให้มั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นและเป็นประโยชน์แก่ชนหมู่มากได้ เป็นบัณฑิตมีคุณสมบัติความสามารถสมกับที่ร่ำเรียนรับการอบรมในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแห่งนี้ หม่อมเจ้าที่คำพรยุคนเสด็จแทนพระองค์ไปทรงบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวายแด่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ วันนี้เวลา 14:50 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถประธานมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์โปรดให้หม่อมเจ้าที่คำพรยุคนเสด็จแทนพระองค์ไปยังวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ก่อนเสด็จเข้าพระวิหารทรงบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวายแด่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ประธานก่อตั้งและประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนเพื่อน้อมรำลึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อมูลนิธิ ตลอดจนการส่งเสริมการศึกษาแก่เยาวชนและผู้ยากไร้ทั่วประเทศอย่างต่อเนื่องโดยทรงรับเป็นประธานก่อตั้งมูลนิธิในโอกาสสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ 200 ปีเมื่อปี 2525 เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่เยาวชนผู้ด้อยโอกาสที่มีความประพฤติดีทั่วประเทศด้วยการให้ทุนการศึกษาอบรมคุณธรรมเสริมสร้างให้เยาวชนเจริญเติบโตเป็นพลเมืองดีของชาติรู้จักบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นและสังคมมีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ทั้งนี้ได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ตั้งกองทุนถาวรเพื่อนำเฉพาะดอกผลพระราชทานเป็นทุนการศึกษาอย่างต่อเนื่องแก่เยาวชนผู้ยากไร้ มีเยาวชนได้รับทุนพระราชทานแล้ว 67 ทุนกำลังศึกษา 2 คน ปัจจุบันมูลนิธิได้รับเงินบริจาคสำหรับเป็นทุนการศึกษาแก่เยาวชนทุกระดับการศึกษาจำนวน 2,700 ทุนเป็นเงินประมาณ 10 ล้านบาท และตลอด 40 ปีที่ผ่านมาได้ให้ทุนการศึกษาแก่เยาวชนไปแล้ว 32,000 ทุนโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดและภริยาเป็นประธานทุนการศึกษาและประธานอุปการะเยาวชนประจำจังหวัด ไปเยี่ยมและติดตามดูแลทุกสุขของเยาวชนเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆส่งผลให้สถาบันครอบครัวเข้มแข็งเป็นการสกัดกั้นต้นเหตุแห่งปัญหายาเสพติดในกลุ่มเยาวชนได้เป็นอย่างดี ผู้สนใจอุปถัมภ์ให้ทุนการศึกษาแก่เยาวชนผู้ด้อยโอกาสทั่วประเทศสามารถติดต่อได้ที่มูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชน จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ